สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็น พิมพ์พญาเต่าเรือนนะครับเป็นพญาเต่าเรือนรุ่นแรกนะครับที่หลวงพ่ออิฏฐ์สร้างนะครับวัดจุฬามณีสำหรับเหรียญนี้นะครับก็เป็นชุดกรรมการนะครับ อ่าเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับลงยาสีเขียวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้เป็นลักษณะของกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญจริงๆกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นทองแดงเลยนะครับทองแดงเถื่อนนะครับเป็นชนวนทองแดงนะครับ แล้วก็ลงยานะครับ ลงยาสีเขียวก็คือ วงด้านในนะครับจะลงยาสีเขียวนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนขอบด้านนอกก็จะเป็นลงยาสีดำนะครับ เขียวกับดำนะครับอ่าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็เป็น เหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับผมก็ การสร้างเหรียญนี้นะครับก็เพื่อนำปัจจัยในไปสร้างกุฏิสงฆ์ของวัดจุฬามณีนะครับก็เหรียญนี้เป็นวัดจุฬามณีสร้างนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวัดสร้างเองนะครับไม่มีใครมาสร้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกัน ใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เหรียญ พญาเต่าเรือนนี้ก็หูเหรียญก็เป็นหูตันนะครับด้านบนนะครับแล้วก็ ตรงหัวของพญาเต่าก็จะเป็น ยันพุทธซ้อนนะครับ หลวงพ่ออิฏฐ์ท่านได้เป็นผู้ออกแบบนะครับก็เอามาไว้บน ตรงนี้นะครับก็ทำให้มีความสวยงามนะครับแล้วตรงกลางก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับดูใบหน้านะครับมีความคมชัดนะครับรายละเอียดนะครับ ดวงตาชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ ผิวต่างๆนะครับก็เป็นผิวทองแดงเถื่อนเลยนะครับก็มีความสวยงามนะครับอักขระ ต่างๆก็มีความสวยงามนะครับแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะดูเด่นนะครับแล้วก็ สีก็จะตัดกับ ลงยานะครับก็จะทำให้องค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นดูเด่นนะครับถ้าเราเลี่ยมขึ้นคอก็ทำให้เหรียญนี้นะครับมีความชัดเจนขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพราะว่าสีพื้นหลังกับสีองค์นั้นตัดกันนะครับแล้วก็ อักษรจีนนะครับ โชคลาภฟ้าประทานนะครับก็ประทับอยู่บนล้นบนเหรียญนี้ด้วยนะครับก็ทำให้ เรามีโชคลาภนะครับสำหรับผู้ที่บูชานะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์ตรงนี้ เป็นคาถาหัวใจเศรษฐีนะครับอุอากาสานะครับมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับตรงนี้นะครับด้านข้างตรงนี้ อ่าข้างตรงนี้ ด้านล่างก็เขียนว่าท้าวเวสสุวรรณโนนะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์ต่างๆที่เอามาล้อมรอบก็เป็นสุดยอดของมหายันต์นะครับที่หลวงพ่ออิฏฐ์ท่านได้รวบรวมมานะครับก็เอามา ลงไว้ บนเหรียญนี้นะครับประทับเหรียญนี้ทำให้เหรียญนั้นมีความสวยงามนะครับของเหรียญ นะครับลงยาสีดำก็ตัด ตัดด้วยก็ทำให้ มีความคมชัดนะครับอักขระเลขยันต์ก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตรงเท้าของพญาเต่านะครับก็มี อักขระยันต์อยู่ด้วยนะครับ นี่นะครับ ยันทุกตัวจะมีการ จะมีความชัดนะครับชัดเจน ตัวหนังสือก็จะนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับมีความคมชัด แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณจะดูชัดมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นส่วนด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า โอ้ ด้านหลังเหรียญนี้ก็จะเป็นสีลุ้ง เต็มเลย ลุ้งเต็มเหรียญเลย อันนี้แค่ทองแดง ทองแดงยังมีลุ้งเลย เพราะว่าเป็นทองแดงชนวนนะครับ ก็ทำให้มีลุ้งนะครับ เพราะว่ามีส่วนผสมของ ชนวนอื่นๆด้วยนะครับ ก็ทำให้เป็นสีลุ้งสวยงามนะครับผม ทองแดงแต่ไม่ใช่ทองแดงนะครับ ออกสีลุ้งแล้วครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดเหลงนะครับ อ่า ตัวนักขระ ต่างๆนะครับ ก็เป็นสุดยอดของยันนะครับ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้จะเลเซอร์โค้ดไว้นะครับ โค้ดของเหรียญนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น โค้ดเหลงนะครับ ตอกนะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ เขียนว่าวัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม ส่วนด้านขวาตรงนี้ ชื่อรุ่นนะครับ ลาภผลพูนทวีรวยถาวรนะครับ สองห้าหกสาม นะครับผม อ่า นะครับ แล้วก็ผิวเหรียญนะครับ จะมีความเรียบเนียนนะครับ ส่วนสีผิวนั้นก็แล้วแต่เหรียญนะครับ ที่จะเจอกับอากาศสัมผัสกับอากาศนะครับ ก็ทำให้ ผิวเหรียญนั้นเปลี่ยนแปลงสภาพไปตามกาลเวลานะครับ ใครที่ชอบสีลุ้งๆก็เหรียญนี้ก็เป็น สีลุ้งนะครับ น่าสนใจนะครับผม นี่นะครับ ผิวลุ้งสวยงามนะครับ สวยจริงๆ แล้วตรงนี้นะครับ ตอกโค้ดกรรมการนะครับผม รู้สึกจะตอก ซ้ำกันนะครับ ก็ทำให้โค้ดนั้นทับกันนะครับ เออ เป็นความพิเศษของเหรียญ เหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ปกติเหรียญอื่นก็จะตอกครั้งเดียว อันนี้ตอกสองครั้ง คือ อันนี้เป็นความพิเศษนะครับ ของเหรียญนี้นะครับผม สำหรับใครชอบความพิเศษก็ต้องหาแบบนี้นะครับผม อ่า สุดยอดเลย แล้วก็ ลักษณะของขอบเหรียญนะครับ สองฝั่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ จะมีความโตของขอบเท่ากันนะครับ ด้านบนนะครับ จะมีความโตเท่ากัน ด้านล่าง ซ้ายขวาก็จะมีความใกล้เคียงของขอบนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญนั้นมีความสมมาตรกันนะครับ ก็เป็นความสวยงามนะครับ แล้วก็สุดยอดของยันนะที่ประทับลงนะครับก็ มีความเข้มขลังนะครับ มากมายนะครับ เป็นอักขระเลขยันที่หลวงพ่อท่านได้นำมารวบรวมประทับลงบนเหรียญเนี่ยครับ ใครชอบพิมพ์พญาเต่าเรือนนะครับ ก็ พญาเต่านะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของความ มีอายุยืนนะครับ ผม อายุมั่นขวัญยืนนะเต่าเป็น เป็น เป็นอะไรที่อายุยืนมากๆนะครับผม ก็สัญลักษณ์ของเต่าก็คือวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับพญาเต่าก็คือเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็ ความมีอายุยืนนั่นเองนะครับผม ส่วนการตัดขอบด้านข้างนะครับ ก็ ตัดตรงกันนะครับ ก็จะทำให้เหรียญนั้น ตัดออกมาได้สวยงามนะครับผม แล้วก็ เอกลักษณ์ของพญาเต่าวัดจุฬามณีก็หลังเต่าจะนูนนะครับ โค้งขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ โค้งนูนเป็นหลังเต่าแบบนี้เลยนะครับ ก็เหมือนเต่าจริงเลยนะครับ ก็มีความนูนขึ้นมานะครับ ก็จะ เป็นความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของพญาเต่าเรือนวัดจุฬามณีนะครับ ก็ สวยทุกเนื้อนะครับผมสำหรับเนื้อนี้ก็จะเป็นสวยอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับผมในในความคิดของผมผมคิดว่าสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ทั้งผิวต่างๆนะครับ เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่า ผิวทองแดงชนวนนะครับ เมื่อสัมผัสกับอากาศก็จะทำให้ผิวนั้นแปรสภาพไปเกิดสีต่างๆขึ้นมานะครับ อย่างเช่น สีลุ้งด้านหลังนะครับ ก็จะทำให้มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดยอดชนวนมวลสารนะครับ ที่ นำมาเป็นชนวนเนี่ยก็อาจจะมีส่วนผสมของ โลหะบางอย่างที่ปนๆกันอยู่นะครับ เพราะเป็นชนวนนะครับ ก็ทำให้ เนื้อนี้นั้นมีความเป็นพิเศษนะครับทำให้ผิวออกมาเป็นสีลุ้งๆสวยงามแบบนี้นะครับ ผมก็ สำหรับใครที่ชอบสีลุ้งก็ ต้องผิวแบบนี้เลยนะครับ ผม แล้วยิ่งถ้าอยู่ไปนานๆเนี่ยอาจจะ ผิวอาจจะแปรเปลี่ยนไปมากกว่านี้นะครับ ก็จะทำให้มีสีลุ้งมากขึ้นหรืออะไรเนี่ยก็ต้อง อ่าแล้วแต่สภาพสถานการณ์นะครับ ผมที่เหรียญนั้นจะจะเปลี่ยนแปลไปนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นความสวยงามอีกนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้ ลงยาเขียวนะครับ สีเขียวเหนียวซับนะครับ หลายๆท่านก็ชอบสีเขียวนะครับ ผมก็ ต้องหาเช่าบูชากันดูนะครับว่า ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม ที่หลวงปู่อิฏฐ์ท่านสร้างมาเพื่อให้ลูกศิษย์นะครับ ที่ได้ร่วมบุญกับทางวัดนะครับ ก็ได้มีเหรียญสวยๆงามๆไว้เป็นที่ระลึกบูชานะครับผมก็สำหรับเหรียญนี้ ผมคิดว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนถึงป่านนี้ก็ขอบารมีองค์ พ่อเวสสุวรรณนะครับ ก็ ช่วยให้ทุกท่านนั้นครับ มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะครับ อย่างเช่นพญาเต่าเรือนนะครับ ผม ก็ให้มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะครับ ผมก็อย่าลืมกดซับกดแชร์กดแบ่งปันกันด้วยนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีเป็นประโยชน์ก็ สามารถแบ่งปันกันได้ แล้วก็มีข้อเสนอแนะใดๆก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ผมแจ็คก็ไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ